สวัสดีค่ะ สรุปผลการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดน้องเทนนิสของเรา พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดทีมชาติไทย วัย ยี่สิบเจ็ด ปี สามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ และยังเป็นแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากเผชิญหน้ากับคู่ปรับเก่าอย่างชิงขวา นักกีฬาเทควันโดจากจีนในศึกล้างตานั่นเอง หลังจากที่ทั้งคู่เคยปะทะกันมาแล้วในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยน้องเทนนิสของเราสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้อย่างหวุดหวิด ท่ามกลางปัญหาเรื่องเกราะไฟฟ้าที่ทำให้คะแนนเนี่ยไหลไปทางคู่แข่งในช่วงแรก มาดูผลการแข่งขันกันบ้างนะคะ ผลการแข่งขันรวม สาม ยกเนี่ยน้องเทนนิสเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง ยก ด้วยคะแนน สิบสี่ต่อแปด คะแนน ทำให้น้องเทนนิสเนี่ยคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ และยังสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย และกลายเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัยติดต่อกัน มาดูความเคลื่อนไหวหลังจบเกม ด้านโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทย ได้กล่าวแสดงความยินดีที่ตนเนี่ยหรือตัวโค้ชเชเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการช่วยน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองในฐานะคนไทย โค้ชเชได้กล่าวว่า ดีใจมากๆครับ ผมก็คนไทย คนไทยทำได้แล้วครับ ผมบอกกับเขาทุกครั้งว่าเล่นสบายๆ แพ้ก็ได้ไม่เป็นไร ทำให้เต็มที่ ต้องชื่นชมเทนนิส บางครั้งเขาก็ท้อ แต่เขาก็สู้ วันนี้ดีใจมากๆครับ และแน่นอนว่าน้องเทนนิสยังเป็นคนแรกของไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิกถึง สาม สมัย นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวงการกีฬาไทยเลยก็ว่าได้ และยังเป็นเหรียญทองเทควันโดโอลิมปิก ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีของน้องเทนนิสอีกด้วย เนื่องจากวันที่ แปด สิงหาคม เป็นวันเกิดของน้องเทนนิส แอดจึงขอถือโอกาสอวยพรให้น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตั้งใจทำ สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องเทนนิส แอดขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ